โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะฮะเข้ามาสอนเบสนะครับ วันนี้เข้ามาเทคนิคการเขาเรียกว่า ตบเบสดีกว่าเรามาพูดถึงเรื่องงัด ตบเบสบางคนตบในได้สองแบบ บางคนแบบยกมือขึ้นกับขั้วมือลง นะครับ ผมสังเกตดูการ แล้วแล้วแต่ใครถนัด มันจะมีแบบยกมือแบบนี้นะครับ เทคนิคของผมในส่วนตัวของผมแล้วนะครับ ผมจะอ่าเนี่ยผมจะ ใช้ไอ้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวกดกดโฟกัสนิดหนึ่งใช้ตรง ไอ้นิ้วโป้งแท็กเข้าไป แล้วไปได้ขึ้นค้างครับ ถ้าค้างปุ๊บเสียงก็จะอีกไง อันนี้คือเสียงที่ค้าง นะบางคนเวลาซ้อมนะครับ เขาจะแนะนำให้เล่นสายบนก่อน ผมซ้อมสายบนจน จนเล่นสายข้างล่างติด ดังนั้นผมขอแนะนำซ้อมเสียงข้างล่างด้วย น่า <laughs> แปลกไหมคุณผู้ชม เราจะถ้าเราซ้อมเส้นนี้แม่นนะครับ เส้นบนมันจะเล่นง่าย แต่กับเส้นล่างเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายตาม แต่ถ้าเราซ้อมเส้นบนปุ๊บเรามาเจออันเนี้ยมันจะมีไอ้ข้างบนเนี่ยติดอยู่ มันจะติดกันไปทั้งหมดเลย เหมือนกับผมซ้อมแล้วมันติดมือนะ นะครับ ลองซ้อมดู ไม่ที่ผมเล่นมันก็คือ การที่ดีดเข้าไป อู้ตรงๆว่าดีดแค่ในกลุ่มนี่แหละ แต่ที่สำคัญ ผมฝึกตรงนี้เลย มือขวา มือขวาเลย ผมเริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่ เริ่มทำคลิป ครับเริ่มมากลับมาย้อนซ้อมจริงๆ ก็ยังปอกแปกอยู่ต้องซ้อมบ่อยๆซึ่งเบสแต่ละตัวครับ ช่องว่างมันจะห่างกันถ้าใครซ้อมเบสอีกตัวหนึ่งมาแล้วมาเล่นเบสประเภทแบบนี้นะ จะยากหน่อย ผมอู้ตรงๆบางครั้งเบสแต่ละตัวมันจะต่างกันแต่ถ้าเป็นสี่สาย ช่องมันจะกว้างกว่าห้าสายหกสายมันจะแคบดังนั้นคนที่ slap หกสายมันโคตรแม่นจริงๆนะครับนะถ้าเวลาซ้อมกันจริงๆอ่ะนะ โอเคประมาณนี้และอีกประเภทหนึ่งครับคุณผู้ชมครับการ slap เบสแบบก้มมือลง ผมเห็นมือเบสที่ที่ slap ลงนี่ก็มี Red Hot Chili Pepper นะแล้ววง Korn ที่ผมชอบนะก็มีอีกหลายวงนะเขาจะใช้ไอ้โซนมือไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอย่างเออไอ้ตรงเนี้ยครับ ดักเข้าไปเบ๊ะเบ๊ะเข้าไป นะครับมันจะ แต่ผมมาขอออกตัวเลยเวลาผมเล่นนะผมห้อยตามปั๊บการ slap แบบนี้นะ ผมได้เฉพาะแค่สายบนครับคุณผู้ชม อันนี้คือการซ้อมแบบแต่ละคนมาต่างกันเนาะ นะผมผมจะค่อนข้างที่จะบอกว่ามีพลัง นี่คือข้อเสียนะครับแต่เวลา slap คือสะบัดมือลงไป slap เข้าไปนู้นเนี่ยปุ๊บห้ามค้างเช่นเดียวกันครับนี่คือมันจะติดไปเลย แต่ถ้าแบบ มันจะโอเคกว่า นะแต่ถ้าเป็นเอี้ยผมยังงัดเร็วมากเลย คล่องแล้ว แต่เวลาเลือกเป็นเส้นในอ่ะค่อนข้างยาก นะครับคือซึ่งซึ่งผมถนัดนะครับนี่คือถ้าใครฝึกได้หลายแบบแต่ถ้าใครฝึกแบบนี้ต้องฝึกด้านนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมด้านนี้คือการบล็อกสายที่บ่ยอมออกบ่ฮื้อออกเสียงครับด้านซ้ายนะครับอย่างผม นะครับนี่คือ ผม slap ตรงลง ต่อไปเสียงข้างล่างครับเส้นข้างล่าง ถามว่าเล่นตรงไหนเล่นสองเส้นนะครับ ง่ายๆนะ เช่นเดียวกันครับลองไปฝึกดู ถ้าแบบบล็อกเสียงเสียงออกเหมือนผมเลย ต้องบล็อกไว้ครับ มือเราจะไปโดนใส่เส้นอื่นครับ มันจะรัวไปหมดเลยเสียงมันจะออกประมาณดังนั้นครับมือซ้ายจะช่วยการมิ้วของมือขวาได้ดี นะครับนั่นคือนี่คือทิปนี้ก็คือ ทริคของคลิปนี้ก็คือการ slap ที่ใช้มือซ้ายช่วยนะครับอันนี้คือเราไม่ได้งัดนะเราแค่ ตบไปได้ เนี่ยครับจะทำให้ตรงนี้ชัดด้วยนะครับนี่ก็คือการฝึกฝนของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นเทคนิคของผมแล้วผมใช้ตรงนี้ช่วยเยอะเพราะว่าผมซ้อมด้านเนี่ยผมตบแบบเนี่ยมันติดไปกันทั้งหมดเลย นอกจากผมจะตบแค่สายบน มันจะชัดเจนเพราะว่ามันมีสายที่บังไงครับ แต่ถ้ามาสายข้างล่างนี่ค่อนข้างยากละ ตรงข้ามกับผมนะถ้าผมเล่นแบบนี้จะง่ายกว่า ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้ก็คือวิธีเล็กน้อยๆของด้านซ้าย กับวิธี slap ไปก็จะมีสองแบบที่ผมแนะนำไปแบบนี้กับแบบ E แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับช่วยสกัดไม่ให้เสียงออกก็คือการใช้ด้านซ้ายที่เบรกเสียง slap ที่บัตต้องการทิ้งไป อ่าอย่าดึงละยัง โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันอย่างไรนะครับชอบใจกันอย่างไรครับเรามีพื้นฐานหลายๆอย่างมีเรื่องราวเกี่ยวกับเบสอย่างเดียวเลยล้วนๆครับสำหรับ channel นี้ติดตามกันด้วยก็แล้วกันกับการสอนเบสของ channel อ่า สอนเบสก็แล้วกันอ่ะอย่าลืมครับถ้าเล่นได้ก็ว่ากัน ช่วยชมช่วยแชร์กันด้วยกันแล้วกันโอเคไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ